สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Depth ฮะ มันคือเกมยิงฉลามนั่นเอง เราจะเลือกได้ว่าจะเป็นคนหรือเป็นฉลามนะฮะ วันนี้ผมขอเลือกเป็นคนก่อนแล้วกัน ลองดูว่าจะสนุกแค่ไหน ไปครับ มาเลยฮะ มาเลือกตัวกันก่อนครับผม เอาตัวไหน อ่า ผมจะเล่นเอาตัวนี้แล้วกัน ผู้หญิงแล้วเนี่ย โอเค ตัวนี้แล้วกัน จัดไป อ๋อ เลือกปืนได้ด้วย ยังไงเนี่ย อ๋อ เขาจะมีตังค์นะฮะ แล้วก็ซื้อปืน อ๋อ ซื้อได้แต่ปืนอันแรก อันนี้ยังไม่มีตังค์ โอเค เอาไหนดิ ชั่วโมงแล้ว เอาอันนี้อ่ะ ผมชอบปืนกล โอเค อ๋อ มีการอัปเกรดปืนด้วยนะครับผม โอเค เอาแค่นี้ก่อนเลยกัน กดเลย ไป เขากดพร้อมหมดแล้ว ลุย สาม สอง หนึ่ง ไปเลยนะครับผม มาแล้ว โอ้โหเว้ย เดี๋ยวดูซิ เรามีเพื่อนเราอีกสามคนนะฮะ รวมเป็นสี่ครับผม รวมตัวเองเป็นสี่ แล้วก็ฉลามอีกสองตัวฮะ เราต้องซ่อมเครื่องนี้ไปจนถึง ฝั่งนู้นให้ได้นะครับผม ไปครับผม ลุย ไปแล้ว ค่อนข้างโอเคนะ กราฟิกก็ ถือว่าใช้ได้อะผมว่าเล่นกับเพื่อนน่าจะสนุกนะ เราต้องเก็บพวกนี้ไปฮะ ได้ยินเสียงตึกๆไหมฮะ นั่นแหละฮะฉลาม เราต้องป้องกันเครื่องนี้นะฮะ โอ้โห เพื่อนเราค่อนข้างเล่นเป็นนะ ตั้งระเบิดไว้เต็มนะ โอ้ย ไกลขึ้นมาเรื่อยๆครับ โอ้ย มีการ โอ๊ย อ้า อ้า ตายเลย โอ้โห ฉลามมันพังกำแพงเข้ามาครับผม โอ้โห ช่างโหดร้ายเหลือเกินฉลามตัวนี้ แม่ ไม่ธรรมดาฮะ ฉลาม ฉลามก็ค่อนข้างเก่งนะฮะ ต้องแอบครับผม เราต้องแอบมุมฮะ มาแล้ว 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 ยิง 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 แย่ ขาดไอแล้ว อย่ายิงข้า มาอีกแล้ว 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 เดี๋ยววะ ไหนวะ เร็วๆสิเพื่อน มาแล้วครับผม มาแล้วฮะ เปลี่ยนปืนก่อน เปลี่ยนปืนก่อน อย่าเด้อ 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 <laughs> อย่าเด้อ ตายครับผม ตาย ไปไปไป อันนี้เราต้องซ่อมเครื่องเนี่ยฮะ เพราะเครื่องโดพังได้ฮะ อย่ายิงอย่ากัดข้าอย่ากัดข้า <laughs> แหมฉลามนี่โดนพวกผมลุมกันยับเลยฮะ อย่านะอย่านะอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ ไม่เอานะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หัวใจเต้นตึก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 อยู่ตลอดเลยฮะ มาแล้วมาแล้วช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ทีมเราค่อนข้างเล่นเป็นสุดๆเลยฮะ ผมไม่เคยเล่นฆ่ามันได้เลยนะเนี่ย <laughs> ยังไม่ขึ้นชื่อผมเลยฮะ โอ้โห อยู่ไหนครับเนี่ย อยู่ฝั่งไหนครับผมอย่าเข้ามานะ ไอฉลามอยู่ไหน ออกไปดูสิ อย่าเปรี้ยวอย่าเปรี้ยวอย่าเปรี้ยวเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะ มันเข้ามาซ้อมกันสองตัวครับโอ้ยฉลามบ้า ซื้อปืนดีกว่า ซื้อปืนอะไรแล้วมั้ง ซื้ออะไรไม่ค่อยได้ฮะอัพเก็บปืนไปก่อนแล้วฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไรวะเนี่ย เอา damage เพิ่ม อันนี้คืออะไรไม่รู้ปืนคู่มั้งฮะลองก่อนไปอ๋อปืนคู่ครับผม ฉลามเหรอ ฉลามเหรอฉลามเหรอเอาบอก เอาบอกเอาบอกเอาบอกสองคิวครับผมอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองต้องอัปเกรดปืนไปเรื่อยๆฮะมันจะแรงขึ้น แม่ไอเราก็ใช้ปืนกากตั้งนาน โอ้ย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  ไปครับผมเก็บเก็บของครับเก็บของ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปดีกว่าหนีหนีเฮ้ยไอ้โอ้โห เขาจู่โจมเราเร็วมากเลยฮะผมยังไม่เห็นตัวมันเลยฮะ นี่ ค่อนข้างยากครับผมเกมนี้ โอ้ยอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอ้โหเสียงแบบว่าเต็มที่มาก ซ่อมกันฮะซ่อมกันฮะต้องซ่อมเครื่องกันฮะ เครื่องเราเลือดลดฮะ อยู่ไหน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  อยู่ไหนมาเซ่ โอ้ยมีทางข้างล่างด้วย มันมุดมาได้นะฮะ เราต้องจิกกำแพงไว้ฮะยืนชิดกำแพงไว้ เฮ้ยโอ้โหระเบิดไปครับหนึ่งทีเฮ้ยโอ้ยมันจู่โจมเราอีกแล้วโอ้โห เพื่อนเพื่อนไปไหนกันหมด เพื่อนเพื่อนไปไหนอ๋อมีซื้อนี้ด้วยฮะอันนี้สัญญาณอันนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นแบบว่ายิงฉลามอัตโนมัตินะฮะ ผมลองดูก่อนแล้วกันเนาะไป ดูซิ ผมมาลองวางเครื่องนี้ก่อน คืออะไรวะ คืออะไร คืออะไรไม่รู้ฮะต้องลองดู ไหนวะ ที่ไหนวะ เฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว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  เอ้ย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 โอ้โหไม่ดูหลังให้เราเลยเพื่อน ไม่ดูหลังให้เราเลย เอาซื้อปืนฮะซื้อปืนดีกว่าฮะ สู้ไม่ไหวแล้วครับ โอ้โหยังซื้อไม่ได้อยากได้ปืนเนี้ย สามพันเนี่ยไม่เป็นไร เอาอะไรดีเนี่ย เอานี้แล้วกัน น่าจะเช็คว่าฉลามอยู่ตรงไหนนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิด โอเควางไว้วางไว้เลย วางไว้เลยวางไว้เลย ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อ้าวเครื่องเราพังไปแล้ว ยอดครับเพื่อนเรามีปืนเทพแล้วผมยังไม่มีอะไรเลยฮะ ผมยังไม่ได้เก็บอะไรเลยฮะ เก็บลำบากมากฮะเกมนี้ ขอเก็บขอเก็บก่อนขอเก็บของก่อนโอ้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  อย่ายิงเพื่อนเราอย่ายิงเพื่อนเรานะ ขอ ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยเพื่อนไป เราไม่เน้นฮะเราไม่เน้นช่วยเพื่อนฮะเราเน้นเอาตัวรอดฮะ <laughs> อย่ายิงอย่าอย่าอย่า เป็นการยิงที่กากมากเลยครับผม <laughs> โอ้ยเพื่อนเขามีปืนกันหมดแล้วเรายังไม่มีอะไรเลยเอ้ยได้แล้วครับผม ปืนสุดโหดของเราเอาบอก ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนครับผม ไหนฟ้า อยู่ไหนฟ้าเอ้ย บึ๊บบึ๊บสวยงาม โอ้ยโอ้ยเพื่อนช่วยด้วยอือ ตัวนี้ทำไมมันวาร์ปจังฮะฉลาม โอ้โหไอฉลามบ้า ไอฉลามเว้นเย็ดแมม วัวดอ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน ตายครับผมฉลามตายฮะ ครับผม โอ้โหเกมนี้ค่อนข้างตื่นเต้นพอสมควรนะ ตึกตึกอีกแล้วตึกตึกอีกแล้วตึกตึกอีกแล้ว ตึกตึกอีกแล้ว ทางนู้นทางนู้นเฮ้ยมันชนเครื่องมันชนเครื่องโอ้วิ่งเลยวิ่งเลย มันชนเครื่องมันชนเครื่อง มันชนเครื่องมันชนเครื่องเหรอ ซ่อมเครื่องนะฮะซ่อมเครื่องก่อนฮะ ซ่อมเครื่องนะฮะ พอละเกียร์ซ้อมละ เฮ้ยบูเดี๋ยว บึ๊บโอ้ยไม่โดน ไหนวะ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  อย่าเอ้ยโอ้โหฉลาม อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้โห มันชนเครื่องอะไรแล้วฮะ ไปฮะช่วยกันซ่อมฮะเฮ้ย เฮ้ยฉลามฉลาม เฮ้ยฉลามมาฉลามมาฉลามมา ฉลามมาฉลามมาฉลามมาสวยงาม ซ่อมฮะโอ้โหโอ้โหมันค่อนข้างโจมตีเครื่องเราหนักมากฮะช่วงนี้ มันเริ่มไม่เล่นคนแล้วเล่นเครื่องแล้วฮะ มันเล่นเครื่องแล้วฮะ บอกว่าเล่นคนไม่ไหวฮะอยู่ไม่ได้ฮะเล่นคน ไหนครับผมอยู่ไหน อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ บึ๊บบึ๊บบึ๊บ เฮ้ยโอ้โหเพื่อนปืนนี้ไม่ไม่ค่อยเหมาะกับผมเท่าไหร่ฮะ ยิงไม่แม่นนะ เอาปืนใหม่อ่ะขายทิ้งเนี่ยขายทิ้งขายทิ้ง ขายทิ้งไป เอาอะไรดีวะ เอาอันนี้แล้วกันไม่คือไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน จัดไป น่าเป็นปืนกลมากกว่า โอ้ยโคตรเท่เฮ้ยมันโฉบมันโฉบ มันโฉบเพื่อนเรา มันโฉบเพื่อนเราไปแล้ว ไหนวะ อยู่ไหน เอ้ยอย่านะ โอ้โห โอ้โห มันถึกจังวะ มันถึกจังวะ อ๋อเหมือนว่าจะจบเกมนะฮะ โอ้โห จบเกมเฉยเลยฮะ กรรมของเวรฮะ น่าจะเป็นฉลามชนะนะครับผม เพราะว่าทีมเราตายกันหมดเลย แม่เกมแรกก็แพ้กันแล้ว สุดยอดจริงๆ โอ้โห โอเคฮะ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ได้นะครับผม